คือทักษะในการเรียนเพื่อรู้ศึกษาดูเพื่อใช้จริงๆต้องคิดด้วยใจเพื่อให้อยู่รอด ทำยังไงเราต้องคิดให้รอดครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณครูไม่มีตัวอุปกรณ์เทคโนโลยีท่านอาจารย์ประกอบแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณครูมี Chromebook สามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้แต่ความแตกต่างก็คือถ้าเกิดคุณครูมีเทคโนโลยีแล้วคุณครูยังคงต้องมาเรียนรู้วิธีการใช้ไปเรื่อยๆอยู่เนี่ยคุณครูก็จะบางวันก็จะท้อครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะบอกว่า เด็กๆของเราเรียนเอาไปรู้รู้แล้วเอาไปใช้ใช้แล้วใจของเขาจะทำยังไงให้เขาอยู่รอดได้มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับยุคนี้นะครับ ทักษะการเรียนรู้ของครูนั้นสำคัญครับจริงๆต้องประสานความรู้คู่กับเทคโนโลยีทีนี้จุดพอดีของสถานการณ์ของแต่ละโรงเรียนไม่ไม่เหมือนกันตรงนี้คือเป็นประเด็นเลยครับผมชื่นชมท่านอาจารย์ประกอบมากๆครับโรงเรียนที่ท่านบอกว่าโรงเรียนที่อยู่ตรงชานเมืองเพื่อที่จะจำลองสภาพแวดล้อมที่คล้ายคลึงกับโรงเรียนของประเทศไทยมากที่สุดอันนี้เป็นประเด็นที่ผมชื่นชมมากๆนะครับสาเหตุสำคัญก็คือถ้าเกิดว่าคุณครูอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่พร้อมสำหรับการมีอุปกรณ์อยู่แล้วเนี่ยคุณครูแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับคุณครูหลายท่านอยู่ในโรงเรียนโรงเรียนชายขอบในต่างจังหวัดจริงๆเนี่ยบางท่านบอกว่าอินเทอร์เน็ตของนักเรียนของเขานี่ใช้วันละเก้าบาทนะครับเปิดกล้องได้ เจ็ดแปด นาทีหมดแล้วอย่างเงี้ยก็ก็เป็นประเด็นที่ภาครัฐก็คงอาจจะต้องเข้ามาช่วยต่อไปทีนี้จุดพอดีของสถานการณ์ของคุณครูแต่ละท่านนั้นแตกต่างกันไปจึงทำให้มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างกันไปครับวันนี้การบูรณาการเครื่องมือการสอนออนไลน์ผมเชื่อมั่นว่าท่านอาจารย์ดรวรสวงจากศรีปทุมจะได้มีภาพรวมหรือภาพฉายของแอปพลิเคชันจำนวนมากในช่วงต่อไปนะครับแต่ผมจะนำเรียนทุกๆท่านว่าจริงๆแล้วแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเรียนรู้วันนี้มีเยอะแยะมากมายนอกจากฝั่ง Google ซึ่งผมทราบว่าท่านอาจารย์ประกอบได้ทดลองเป็นจำนวนมากแล้วในฝั่งของ Apple ก็มีอีกมากมายเลยนะครับนำมาให้ท่านดูอย่างที่เห็นนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณครูมีส่วนหนึ่งที่ทุกๆคนสามารถถือ iPad แล้วกลับไปสู่โมเดล iPad one to one ได้จริงๆอาจจะเป็น dream case หรือว่าเป็น daydream ของเราแต่ว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าอุปกรณ์ราคาถูกลงท่านอาจารย์อาจจะใช้แอปพลิเคชันจำนวนมากในการสร้างสรรค์ผลงานหรือสร้าง productive ให้กับเด็กหรือท่านอาจจะสร้าง workflow หรือลักษณะของ cloud storage บางอย่างเพื่อที่ให้เด็กใช้งานร่วมกันแม้กระทั่ง collaboration ร่วมกันทีนี้ประเด็นคำถามคือแอปพลิเคชันมีมากมายไปหมดทำยังไงดีครับคำตอบก็คืออาจารย์จะต้องเรียนไปทีละแอปครับไม่มีทางเลือก ในหลายเดือนหรือหลาย ช่วงปีที่ผ่านมาครับอาจารย์หลายๆท่านหรือแม้กระทั่งพวกเราเอง สี่ห้า ท่านเนี่ยนะครับ จัดการอบรมให้กับคุณครูจำนวนมากเลยหลายพันคนในประเทศนี้นะครับบางภาพฉายก็เป็นแอปพลิเคชันใหญ่ๆเลยจำนวนมากที่ใช้ร่วมกันบูรณาการแต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็จะเข้าไปสู่ chunking ของการใช้แอปพลิเคชันบางแอปเพื่อที่จะให้เหมาะกับผู้เรียนในแต่ละแบบจริงๆโดยเฉพาะตามที่ศาสตราจารย์ดรจินตวีได้กล่าวไว้แล้วนะครับเรื่องของ formative assessment หรือระหว่างทางเนี่ยมีการเก็บอะไรไว้บ้างจริงๆแล้วมันมีเครื่องมือมากมายนะครับในส่วนของ Apple ก็มีอีกทางหนึ่งซึ่งนำมาให้ทุกท่านดูก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้ทั้งหมดนะครับแม้กระทั่ง Padlet วันนี้เปลี่ยนแปลงไปมากเลยครับวิธีการอัปโหลด Padlet ก็เปลี่ยนแปลงไปวิธีการนำเอา Padlet ไปซ้อนอยู่ใน Padlet ของ Padlet อีกทีนึงก็มีวิธีการมากมายอาจารย์วรสวงเก่งมากเดี๋ยวเราลองสอบถามท่านในช่วงต่อไปนะครับผมฉายภาพและบอกทุกท่านว่าจริงๆแล้วแอปพลิเคชันที่ดีที่สุดสำหรับการใช้เพื่อการจัดการสอนออนไลน์ ไม่มีครับ มีคนถามคำถามนี้เยอะมากเลยครับ มันไม่เคยมีแอปพลิเคชันที่ดีที่สุดในการสอนออนไลน์เลยครับ มันมีอะไรครับ มีแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณครูได้ศึกษาวิธี แล้วก็มีกลวิธี เพราะคุณครูมีใจที่จะสอนอย่างที่คุณครูที่แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นชุดภาษาภาษาไทยเมื่อสักครู่นะครับ ดังนั้นการบูรณาการเครื่องมือการสอนออนไลน์ที่ใช้เครื่องมือเพื่อส่งเสริมศิษย์ให้รู้ ให้ดูให้คิด ให้ถูกจริตและติดสาระเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะยาก เพราะวันนี้นะครับความน่ากลัวของคนที่เป็นคุณครูระดับสวทขึ้นมานี่ก็คือสอนออนไลน์มาปีนึงละ แล้วปีนี้มันจะดีกว่าปีที่แล้วยังไง ความน่ากลัวของคุณครูที่มาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย หรือขยับเติบโตขึ้นมาเป็นอาจารย์ของระดับอุดมศึกษาในปีหนึ่งนี่ก็น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่านักเรียนที่อยู่ระดับม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยเรียนออนไลน์กันมาสองปีละ พอมามหาวิทยาลัยจะต่างยังไง และจะถูกจริตเด็กได้ยังไง และจะติดสาระเข้าไปได้ยังไงนั้น